ในขณะที่นักมนุษย์ต่างดาววิทยาเชื่อว่ามีเอเลี่ยนหลายสายพันธุ์ที่มาเยือนโลกของเราแล้วตั้งแต่ในอดีต หนึ่งในสายพันธุ์ที่มีหลักฐานมากที่สุด ที่มีปรากฏตัวบนโบราณสถานและโบราณวัตถุหลายอย่าง รวมทั้งคำบันทึกของมนุษย์โบราณก็คือมนุษย์ต่างดาวที่มีลักษณะครึ่งคนครึ่งสัตว์เลื้อยคลาน หรือมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์เรปทิเลียน ว่ากันว่ามนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์นี้ เป็นสายพันธุ์ที่เป็นอันตรายมากที่สุดของมนุษย์ในตอนนี้ เนื่องจากเป็นสายพันธุ์ที่ต้องการครอบครองโลก ชอบกินเลือดและเนื้อของสัตว์อื่น รวมทั้งเนื้อของมนุษย์ด้วย ในขณะที่เราเชื่อว่าพวกเขาอาจมาจากดาวดวงอื่น แต่มีหลักฐานบางอย่างที่อาจเป็นไปได้ว่าความจริงแล้ว พวกเขาอาจอยู่บนโลกนานกว่าที่เราคิด อาจยาวนานกว่าบรรพบุรุษของมนุษย์ด้วยซ้ำ บรรพบุรุษของพวกเขาอาจถือกำเนิดในดาวดวงนี้ พัฒนาวิวัฒนาการจนครอบครองโลก มาก่อนบรรพบุรุษของมนุษย์จะถือกำเนิด และด้วยเวลาที่ยาวนานหลายล้านปี พวกเขาวิวัฒนาการจนมีเทคโนโลยีชั้นสูง สามารถเดินทางในอวกาศได้ และด้วยเหตุผลบางอย่าง หรืออาจเป็นเพราะภัยพิบัติใหญ่ที่เกิดขึ้นบนโลก พวกเขาจึงอพยพไปตั้งรกรากบนดาวดวงอื่น แต่ก็ยังคงเหลือบางส่วนที่หลบภัยพิบัติโลกครั้งนั้นอยู่ใต้ผิวโลก โดยที่ไม่แสดงตัวมานานนับล้านล้านปี นักวิทยาศาสตร์นอกคอกตั้งทฤษฎีว่า พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ไดโนแมน หรือมนุษย์ไดโนเสาร์นั่นเอง พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ไดโนเสาร์ ความจริงแล้วเรื่องราวของมนุษย์ไดโนเสาร์นี้อาจไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ ยังไม่มีหลักฐานมากพอว่ามันมีอยู่จริง เพราะหลักฐานไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นอาศัยจากปากคำของนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่ง ที่เผลอพูดเล่าสู่นักวิทยาศาสตร์ด้วยการฟัง แล้วหลุดไปยังสื่อ สื่อมวลชนมักแต่งเติมเรื่องราวจนเกินจริง เพียงแต่มันก็มีเค้าความจริงอยู่บ้าง โดยต้นตอของเรื่องนี้ก็คือ ที่เทือกเขาแอนดีส ประเทศเปรู ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าหก นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ค้นเจอมนุษย์ประหลาดและจับได้ตัวหนึ่ง ในบริเวณที่การสำรวจยังเข้าไม่ถึง ในเทือกเขาแอนดีส โดยสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นเพศชาย อายุโดยประมาณ สิบแปด ปี โดยการประมาณของนักวิทยาศาสตร์ ในการพบครั้งแรกนั้น มนุษย์ประหลาดนี้พยายามต่อสู้ และได้ถูกนักสำรวจใช้ลูกดอกอาบยาสลบยิงจนสามารถจับได้ จากการสำรวจพบว่ามันเป็นมนุษย์ที่พิลึกกึกกือ มีส่วนสูงราว ห้าฟุตสี่นิ้ว ส่วนหน้าของมันมีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์ มีครีบใต้คางเหมือนกิ้งก่า ตากลมโตเหมือนมนุษย์ต่างดาว ผิวหนังเป็นเกล็ดสีเขียวอมเทา แขนขายาวเก้งก้าง มือแต่ละข้างมีสามนิ้ว ส่วนเท้ามีห้านิ้ว ทั้งมือและเท้ามีผังผืด ยึดติดไว้คล้ายตีนเป็ด มันคือมนุษย์หรือตัวอะไรกันแน่ นักมนุษยวิทยาชาวอเมริกันได้ขอตัวมนุษย์ประหลาดนี้นำไปวิจัยที่ศูนย์วิจัยลับแห่งหนึ่ง ทางตอนเหนือของมลรัฐมิชิแกน พร้อมกับตั้งชื่อโครงการวิจัยนี้ว่า โครงการวิจัยสิ่งมีชีวิต กึ่งคนกึ่งไดโนเสาร์ โดยมันถูกนำมาเข้าห้องพักที่มีลูกกรงเหล็กรายล้อมรอบ มีโทรทัศน์วงจรปิดเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาพฤติกรรมได้ตลอดเวลา ผลจากการวิจัยในระยะแรก มนุษย์ประหลาดไม่ยอมกินอะไร ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน เอาแต่เดินงุ่มง่ามภายในที่พัก ต่อมาเมื่อมันรู้สึกคุ้นเคย เจ้าหน้าที่ สิ่งมีชีวิตคล้ายคนนั้นสามารถเริ่มพูดภาษาคนได้ และเขาเรียกเผ่าพันธุ์ของตัวเองว่าพีซะ ซึ่งหมายถึงสิ่งมีชีวิตสะเทินบกสะเทินน้ำ อยู่ได้ทั้งที่มืดและที่สว่าง แต่นักวิทยาศาสตร์และนักมนุษยวิทยาศึกษาเจาะลึกมากไปกว่านั้น เบื้องต้นพวกเขาตั้งข้อสันนิษฐานไว้เป็นข้อๆดังนี้ ถิ่นกำเนิดอาศัยของมนุษย์ประหลาดนี้ น่าจะมาจากใต้พิภพโลก เนื่องจากมันมีดวงตากลมโต บ่งบอกให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องอาศัยอยู่ในที่มืดมิด จึงต้องมีม่านตาขยายใหญ่ เหมือนกับตาของนกฮูก และคล้ายกับตาของแมว และตั้งข้อสมมติฐานว่าอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาอาศัยอยู่บนโลก เมื่อหลายหมื่นปีก่อน แต่ต้องลงจอดและหลบซ่อนอยู่ใต้พิภพ เพราะบนโลกสว่างมาก หรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกของเราที่อยู่มาก่อนมนุษย์ เพราะจากการทดสอบ มันมีความสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานถึงสามชั่วโมง ถึงโผล่ออกมาหายใจเหนือผิวน้ำครั้งหนึ่ง ซึ่งมีรูปแบบคล้ายกับจระเข้ กบ เขียด หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีความสามารถอาศัยอยู่ใต้ผิวน้ำได้นาน และมันอาจจะมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ จนกลายสภาพมาเป็นมนุษย์ไดโนเสาร์ นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามสอนวิถีความเป็นอยู่ของชาวโลกให้กับมนุษย์ประหลาดตัวนั้น และมันมีมันสมองสามารถตอบสนองได้หลายอย่าง มีความฉลาด เช่น สามารถเรียนรู้ภาษาของชาวโลกได้ถึงสองภาษา คือภาษาอังกฤษและสเปน แต่เป็นการเรียนรู้แบบเด็กฝึกหัด ลักษณะบุคลิกของมันเป็นนักฟังที่ดี แต่มีการแสดงออกน้อยนิด ไม่ค่อยตอบสนองต่อความก้าวร้าว มีจิตใจอ่อนโยน มีเมตตา ชอบออกกำลังกายตลอดเวลา ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ แต่เมื่อมีการวัด ไอ คิว พบว่า ไอ คิว ไม่สูงนัก อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า น้อยกว่ามนุษย์โลก แต่ก็มากกว่าสัตว์ชนิดอื่นที่อยู่บนโลก ตรงนี้ทำให้มีความน่าเชื่อว่ามันอาจอยู่ระหว่างรอยต่อของความเป็นไดโนเสาร์กับมนุษย์ และมันชอบกินอาหารประเภทสัตว์เล็กๆ เช่น งู หนอน หนู และพืชจำพวกรากไม้สดๆ สิ่งมีชีวิตนี้สามารถส่งเสียงประหลาดๆออกมาได้สี่ระดับเสียง คือเสียงหวีดร้อง เสียงคำราม ตะโกน เสียงที่เปล่งออกมาอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดซิเบล คาดว่าพวกเขาน่าจะสื่อสารทางเสียงมากกว่าภาษาและท่าทาง นักวิจัยได้เรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่าไดโนแมน น่าเสียดายที่โครงการนี้เป็นความลับสุดยอด แม้ข้อมูลจะหลุดออกมาบ้าง แต่ก็ถือว่าน้อยนิด เราทราบเรื่องของมันเพียงเล็กน้อย จากนักวิทยาศาสตร์ที่เปิดปากเล่าให้ฟังเท่านั้นเอง โดยไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมากนัก มีทฤษฎีเกี่ยวกับมนุษย์ไดโนเสาร์ระบุว่ามนุษย์ไดโนเสาร์นั้นมีมานานแล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้ให้ข้อมูลว่าถ้าไดโนเสาร์ชื่อโนนิโคซอรัสไม่สูญพันธุ์ไปก่อนเมื่อ หกสิบห้า ล้านปี มันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นมนุษย์ไดโนเสาร์ได้อย่างแน่นอน เหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเจ้าไดโนเสาร์โนนิโคซอรัสจะสามารถวิวัฒนาการได้ มันมีความแตกต่างจากไดโนเสาร์ชนิดอื่น ที่พวกเขาเชื่อว่าไม่สามารถวิวัฒนาการได้ นั่นก็คือเจ้าโนนิโคซอรัสมีลักษณะแตกต่างจากไดโนเสาร์อื่นอย่างชัดเจน คือสมอง มันมีความฉลาด และที่สำคัญก็คือมันสามารถใช้เท้าหน้าหยิบจับสิ่งของได้ เช่นเดียวกับมือของมนุษย์นั่นเอง ซึ่งบทสรุปของเรื่องนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่า ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วทั้งหมด หรือมีบางส่วนที่กลายพันธุ์เป็นไดโนแมน จนกว่าจะได้หลักฐานที่ชัดเจน และมีข้อมูลมากกว่านี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ